สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับมาดูว่าสถานการณ์ไหนที่เหมาะกับการปิดการขายเลยหรือว่าโน้มน้าวหรือจะกดดันก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดนะการโน้มน้าวการกดดันมันเป็นหลักปิดการขายแบบนักการตลาดอยู่แล้ว ที่เราเห็นก็คือพวกโปรโมชั่น ระยะเวลาจำกัดแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้นะครับตามสถานการณ์ที่ผมกำลังจะบอกนี้นะ สถานการณ์แรกครับ ตอนที่ลูกค้าเขาเป็นคนพูดเองว่าสินค้าหรือบริการคุณโอเคมาก มีความรู้สึกที่ดีนะครับเห็นด้วย ชอบ หรือว่า ใช้แล้วก็แฮปปี้มากอันนี้มันเป็นสัญญาณง่ายอยู่ละ นักขายหลายๆคน ลืมนะที่จะปิดการขายตรงนี้ไปเลย วิธีปิดก็เสนอไปเลยครับเช่นราคา เป็นยังไงบ้างให้ลูกค้าเขาพิจารณาเลยข้อเสนอเป็นยังไงบ้าง นะครับลูกค้าซื้อเลยไหมอย่างเงี้ยลูกค้า จะติดตั้งหรือว่าต้องการใช้บริการเป็นช่วงอาทิตย์หน้าเลยไหมครับเดี๋ยวผมส่งมอบให้อย่างเงี้ยอันนี้มันคือวิธีปิดที่เขาเรียกว่า เหมารวมหรือว่าถามตรงๆไปเลยนะครับที่กล้าถามเพราะว่าอารมณ์ลูกค้าดีอยู่ นะอันนี้แนะนำคือช่วงเนี้ยน่าปิดการขายมากๆที่สุดแล้วแล้วก็ง่ายด้วยนะครับ อย่างที่สองครับลูกค้าถามเรื่องราคา แล้วก็เห็นราคาเนี่ยไม่ได้รู้สึกบอกว่าแพง ไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบปฏิเสธนะเห็นราคาแล้วก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เป็นคนพูดอะไร ที่บอกว่ามันไม่โอเคอะนะก็ปิดได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับแท็กติกก็ไม่มีอะไรยากก็ถามไปตรงๆนะ ลูกค้าส่งของเลยไหมรับของเลยไหมครับ แล้วก็บีบด้วยสถานการณ์เนาะกดดันหน่อยเหลือสินค้าเนี่ยน้อยแล้วนะครับอย่างเงี้ยเหลือสีเดียวนะครับ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วอย่างเงี้ยอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปิดการขายได้นะคิดว่าไม่ยากเนาะในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับอย่างที่3นะครับ หลังจากที่มีการปรับข้อเสนอหรือปรับสเปคอะไรอย่างเงี้ย จน final แล้ว คือคนที่ขายงานโครงการนะโดยเฉพาะพวก B2B อ่ะในงานพวกรับเหมาพวกติดตั้งพวก ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะ confirm นึกถึงทำบ้านแค่นี้ เราจะทำบ้านอ่ะปรับสเปคแล้วสเปคอีก ปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงละ จนลูกค้านิ่งใช้คำนี้ลูกค้านิ่งก็คือเราถามว่าโอเคแบบ ข้อเสนอที่ปรับล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับถ้าลูกค้าเขาโอเคแล้วอย่างเงี้ย ปรับจนหลายรอบแล้ว ค่อนข้างมั่นใจแล้ว ปิดได้เลยนะครับก็ อาจจะลากลูกค้าไปคุยเรื่องราคาเลยก็ได้นะครับเป็นฝ่ายเขาเรียกเขี่ยลูกก่อน เป็นบอลก็คือเตะบอลก่อน บอกลูกค้าว่างั้นเราคุยเรื่อง ราคา final เลยไหมครับ อันนี้ก็จะปิดการขายได้นะครับเพราะว่าสเปคยิ่งปรับ ทุกอย่าง เรื่อง solution อะไรอย่างเงี้ยปรับเยอะแล้วก็คือค่อนข้าง firm ละว่ามั่นใจ นะครับอันนี้ก็ปิดได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็คือปิดการขายหลังจากที่ลูกค้า ได้สาธิตหรือว่า ทดลองใช้ไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็น tactic ที่ดีนะในการให้ลูกค้าแบบมั่นใจโดยเฉพาะ คนที่ไม่เคยใช้เรามาก่อนนะครับหรือว่าลูกค้าใช้คู่แข่งอยู่หรือว่า solution มันค่อนข้างแพงก็คือให้ทดลองใช้ นึกถึงรถ แบบให้ทดลองขับอย่างเงี้ยหรือว่าให้ทดลองอยู่อ่ะพวกคอนโดมั้งไม่รู้มีเปล่าประเด็นก็คือมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับถ้าเกิดลูกค้าเขาไม่ happy อ่ะสมมติเขาไม่ happy อ่ะเขาจะบอกเลยว่าไม่โอเค แต่ด้วยความเป็นคนไทยเนาะมันจะมีความเกรงใจมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันเหมือนชิมฟรีอ่ะ สมมติคุณมายืนชิมฟรีอย่างเดียวมันก็น่าเกลียดปะ มีนะครับลูกค้าที่ชิมฟรีไม่ฟรีอ่ะชิมแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันจะดูไม่ดีนะก็ต้องซื้อมากินหน่อยอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่า tactic ทดลองใช้ ถ้า confirm ว่า ลูกค้าโอเคอ่ะก็คือไม่ปฏิเสธนั่นแหละปิดการขายเลยครับนะปิดได้เลยนะไม่ยากนะครับ ต่อมาครับก็คือตอนที่มีโปรโมชั่นเด็ดๆคิดแคมเปญเจ๋งๆมาแล้วอะ แล้วก็จะกลับไปขายลูกค้ารายเดิมหรือว่าโฆษณาอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเก็บทรงแล้วนะครับไม่ต้องมาอะไรมากถ้ามั่นใจว่าโปรโมชั่นช่วงนั้นน่ะเด็ดกว่าคู่แข่งขายเลยนะครับ อย่าช้าเลยขายเลย มีลูกค้าเก่าแล้วก็บอกเขาไปเลยนะต้องรีบแล้วครับเนี่ยโปรโมชั่นน่ะแคมเปญนี้หมดเขตหรือจำกัดจำนวนสินค้าครับต้องเอาแล้วอย่างเงี้ยให้ลูกค้ารู้สึกว่ามึงพลาดมึงตกรถแล้ว นะโดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นแบบซื้อซ้ำๆอ่ะ กินซ้ำๆอย่างเงี้ยร้านอาหารห้องอาหารอย่างเงี้ยพอจัดโปรมาทีนึงอ่ะ มันต้องรีบขายเลยนะครับไม่ต้องช้าไม่ต้องเก็บทรงนะ ก็ประมาณนี้ครับสัญญาณการรีบปิดการขายที่ดีนะให้นักขายลองไปฝึกแล้วก็ ฝึกปิดการขาย วิเคราะห์สถานการณ์ให้ออกนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วพบกับเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับสวัสดีครับ